ตามสั่งตี๋น้อยริมทะเลนั่นคือชื่อเต็มของร้านนี้นะครับซึ่งทุกคนก็จะจำเรียกแค่ว่าตี๋น้อยตี๋น้อย กะเพราทะเลปลาหมึกปูหอยกะเพราที่ชอบที่สุดรองจากหมูกรอบนะคือกะเพราปลาหมึก เราเจอกันที่ไหนครับพี่
ไม่อ่ะมันไม่เคยทักกันแต่ผมว่าไปกับเพื่อนอีกคนนึง
โอเค
แล้วเหมือนเขาทักพี่แล้วแหละ
งานกาแฟ
<laughs> ใช่เพื่อนชื่ออะไรลืมชื่อเหมือนกันแล้วก็ที่ไปเจอที่โน่น
งานกาแฟที่เมืองทอง
ที่นู่นแหละเมืองทอง
5 ปีที่แล้วป่ะ
ใช่
5 ปีที่แล้วเป็นงาน Coffee Fest
Coffee Face
ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ผมเพิ่งแบบเรียนรู้กาแฟเลย
เหมือนกันเลย
เหรอแล้วพี่คั่วเองอะไรบ้างโอ้ยนี่คั่วเองเลย
<laughs> คั่วเอง ใช่
คั่วมากี่ปีแล้วพี่
หก ปีแล้วนะ
พอๆกันนะ
พอๆกันนั่นแหละผมว่าเจอ
ผมก็ไปเรียนตอนนั้นก็ไปเรียนมาโอ้โหคลั่งเลยกะจะเปิดร้านกาแฟ
อ๋อแล้วได้เปิดมา
ที่เปิด
เปิดแล้ว
กะเปิดร้านกาแฟชื่อชุยดูวาก็กะรวยเลยกะแบบ
ชื่อหน้า
กะขยายสาขาอะไรเงี้ยครับ
รวยครับ
สัก1,000 ล้านอ่ะ กะแบบเอา
อันนี้คือเงินเข้าหรือเงินออก
เงินเข้า กะว่าเงินเข้า
แล้วเราจะรออะไรชีวิตว่า จะพาเธอไปดำน้ำดูปลาการ์ตูนชีวิตว่า จะพาเธอไป
ของพี่นี่ปิดเมื่อไหร่ครับ นี่คือความฝันผมเลยนะคือแบบ
<laughs> อันนี้คืออะไรครับพี่
เครื่องคั่วอยากซื้อแบบมันเท่มันดูแบบนี่มันใช้ระบบคอมพิวเตอร์
เฮ้ย
ดูกราฟดูอะไรเงี้ยคือ
เหมือนเครื่องบินอะไรแล้วเนี่ย
เหมือนเครื่องบินเลยเรียนจนท้อแล้วก็ ลำพังดนตรีก็ยากพออยู่แล้ว
ครับ
ดนตรีก็ยากพออยู่แล้ว
แม่แก้มเปิ้นวันละเดินอยู่บนหาดทรายแม่ลูกสาวไผคือมังงามแท้ลาหน้าตาลูกครึ่งไทยอเมริกาไอบอกเลยว่าโดนอกโดนใจขอสาร
มาระยองต้องกินอะไรวันนี้แนะนำเลยครับริปเปอร์ ต้องบอกว่า มาที่นี่เหมือนสายลมพามาไม่มีความรู้ไม่มีแหล่งอะไรทั้งนั้น <laughs> มาร์ทก็เปิด Google แล้วก็มาเจอแหล่งดิปเปอร์กาแฟดีมากใครคอกาแฟแนะนำที่นี่ไม่ผิดหวังครับวันนี้เราจะไปเล่นคอนเสิร์ตที่งาน Amazing Beach Festival
ครับ
ใช่ไหมใช่แน่นอน Amazing Beach Festival ค่ำคืนนี้เราจะเล่น สองทุ่มสี่สิบ ที่พูดไม่ใช่อะไรเพื่อให้คนข้างหลังเขาได้ยินเขาจะได้ไปดูเราบ้าง
<laughs>
ไปไหมครับ โอ้ยมีคิดด้วย ไปไหมพี่ผมไม่ไปครับไม่ไปครับ ขอโทษด้วยครับ ก่อนที่เราจะไปที่คอนเสิร์ตผมขอพาไปกินอะไรจำๆอีกสักหนึ่งร้านเมื่อคราวที่แล้วที่เรามาถ่ายที่บารมีหอย
ใช่ครับ
มีคุณพี่ท่านหนึ่งเขาบอกว่าตี๋น้อยเขาพูดคำว่าตี๋น้อยขึ้นมาก่อนร้านเด็ดคือตี๋น้อย
แล้วก็ร้านตี๋น้อยอาหารตามสั่งนะ
ตีน้อย
ตี๋น้อยคนเยอะมาก
เป็นอาหารตามสั่งวันนี้ก็เลยคิดว่าเราได้กลับมาที่ระยองอีกครั้งไม่พลาดไปตีน้อยครับตีน้อยเจอกัน สองทุ่มสี่สิบ เด้อ เก็บหมดเลยยังที่นี่ ครัวป้าแมวไปแล้วบารมีหอย
นี่ข้างหน้าเราครัวลุงละ
ครัวลุงละเอาเรายังไม่มาครัวลุงละแต่วันนี้เราจะมุ่งหน้าไปที่ตีน้อย
อาหารตามสั่ง
อาหารตามสั่งเชื่อว่าเดี๋ยวเราจะต้องมีมาที่ระยองอีก
เราจะเก็บทุกร้าน
แน่นอน ต้องขอบคุณพี่น้องชาวระยองทุกท่านนะครับที่จ้างสิงโตมาเกือบทุกเดือนนะครับแทบจะทุกอาทิตย์เลยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวจะกินให้หมดเลยครับเดี๋ยวจะกินให้หมดหมดเมืองเลยครับหมดเมืองเลยครับถึงแล้วนะครับ โอ้โหนี่ไงถึงแล้วมาโอเค ไป ตามสั่งตีน้อยริมทะเลนั่นคือชื่อเต็มของร้านนี้นะครับซึ่งทุกคนก็จะจำเรียกแค่ว่าตีน้อยตีน้อยแต่ชื่อเต็มของร้านนี้ก็คือตามสั่งตีน้อยริมทะเลสวัสดีครับพี่ใช่ใช่ไหมใช่ใช่ไหมใช่ใช่ไหม ใช่ใช่ไหม ใช่ใช่ไหมใช่ใช่ไหม ก็เป็นคำสวัสดีครับใช่ใช่ไหมใช่ใช่ไหมใช่ครับใช่ใช่ใช่ ก็เป็นคำทักทายนะครับเวลาที่ทุกคนเจอผมก็จะถามว่าใช่ใช่ไหม จะบอกว่าไม่ใช่ก็ไม่ได้ถ่ายรูปกันไหมครับถ่ายรูปกันไหมครับ ขอหนึ่งเมนู ตีน้อยมาตีน้อยต้องกินอะไรพี่
อร่อยทุกเมนูนะ
อร่อยทุกเมนูเลยเหรอ
ใช่เนี่ยรสจัดมาก
อันนี้พี่สาวใช่ไหมครับ อ๋อคุณแม่ คุณแม่ถ้าให้เลือกกินหนึ่งเมนูคุณแม่จะเลือกกินอะไรที่นี่ที่แบบอร่อยเด็ดสุดเลย
น้ำดำแต่มันหมดไปแล้วอ่ะ
น้ำดำหมดไปแล้ว
ใช่
หมายถึงปลาหมึกน้ำดำหมดไปแล้วเหรอ
ใช่ค่ะหมดแล้ว
โอ้โหเอาไอ้ที่ไม่หมดได้ไหม
ไม่หมดหมึกไข่ค่ะ
หมึกไข่ใช่ไหมแม่หมึกไข่ทำเมนูอะไรดีครับ
ได้ทุกเมนูที่เขามี
เด็ดทุกเมนู
ใช่อร่อยมาก
โอเค ขอบคุณมากนะครับคุณแม่
อร่อยจนน้ำตาไหลเลยค่ะ
เหรอโอ้โห
เพราะรสจัดมาก
เหรอรสจัดใช่ไหม
อร่อยมาก
อร่อยจนน้ำตาไหลสรุปใช่ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่แล้วอ้าวเมื่อกี้ถ่ายให้หน่อย
ใช่ใช่ไหม เฮ้ยยังไม่ได้ถ่าย ก่อนที่จะเข้าเมนูอาหารก็ต้องอธิบาย คำทักทายครับว่าใช่ใช่ไหมก็คือเวลาที่พี่ๆเขามาเจอเราเขาไม่มั่นใจนั่นเองว่าใช่ใช่ไหม
หล่อมากค่ะ
หล่อมากนี่ครับที่อยากได้ยินก็คือถามว่าใช่ใช่ไหมเพื่อเป็นการให้เข้าใจตรงกันเคยบอกไปว่าไม่ใช่แล้วเขาก็บอกไม่เชื่อแค่นี้แหละครับไม่มีอะไรสวัสดีครับพี่คนไหนคือพี่ตีน้อยครับ
ลูกชายเขา
อ๋อชื่อลูกชายแล้วลูกชายไม่อยู่แล้วครับวันนี้
อยู่ในห้องค่ะ
อ๋อตีน้อยเป็นชื่อลูกชายนะครับไม่ใช่ชื่อพ่อครัวพี่คือเจ้าของร้านใช่ไหมครับสวัสดีครับพี่ วันนี้ โอ้คือเราจะสั่งหรือว่าให้พี่เขาทำให้ดีแต่ถ้าเกิดเขาทำให้แล้วเขาจัดมาจุกๆแบบวันละมีหอยเราก็จะ เอาเป็นว่าเดี๋ยว พี่มีเมนูแนะนำไหมครับ
มันตอนนี้มันหมดไอ้พวกหมึกน้ำดำเป็นเมนูแบบที่ต้องสั่งหมดเกลี้ยงเลยอะพี่
เอางี้ เอาที่มีแล้วกันครับเอาที่มี
ต้มยำค่ะ
ต้มยำทะเล
แล้วก็แกงเผ็ดลูกชิ้นปลาอินทรีค่ะพี่
โอ้โหเอาแกงเผ็ดลูก
ผัดเผ็ดปลาฉลามค่ะ
ชิ้นปลาอินทรีผัดเผ็ดโอ้โหรสแต่มาที่นี่รสจัดจริงๆผัดเผ็ดใช่ไหม
ใช่ค่ะผัดเผ็ดปลาฉลาม
ปลาฉลาม
พริกเกลือทะเลค่ะ
พริกเกลือทะเล
จาระเม็ดราดพริกค่ะพี่
จาระเม็ดราดพริกเมนูสุดท้ายครับกะเพราใช่ไหมบอก
กะเพราค่ะ
กะเพราข้างหรือกะเพราทะเลดีกะเพราทะเลด้วย
ทะเลรวมก็ได้ค่ะ
ดับเผ็ดสักนิดนึงครับไข่เจียวครับ ไข่เจียวควรเป็นไข่เจียวอะไรดีพี่ไข่เจียวปูป่ะ
ปูได้ค่ะ
6 เมนูครับวันนี้ฝากด้วยนะครับพี่ โหนี่กะเพราทะเลเฮ้ยกะเพราทะเลน่าทำเป็นราดข้าวเงี้ยกะเพราปูเหรอ
ใช่ค่ะ
มันผสมกันได้ใช่ไหม
ได้ค่ะพี่จะเอาไหมปู
เอา ผมเอากะเพราทะเลแบบนี้ครับตื่นเต้นรอแล้วครับ สวัสดีครับ ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปก่อน ขออีกทีขออีกทีขออีกที ตึกโป๊ะปิดรายการ
นี่ผมดูพี่ดู EP เลยครับ
จริงเหรอพี่ดูทุก EP เลยเหรอ
เพลงพี่ผมร้องได้ทุกเพลง
เหรอขอหนึ่งเพลง
เอาแบบไหนยากๆเลยไหมแบบ
เอายากๆเลย
อยู่ยังคนเหงาเหงา
อยู่อย่างคนเหงาเหงา
อยู่กับความเดียวดาย
อยู่กับความเดียวดาย
แม้ใครจะมองว่าทุกข์
แม้ใครจะมองว่าทุกข์แต่ฉันกลับสุขใจ
ที่ฉันกลับสุขใจ อยู่เพื่อคิดถึงเป็นเพลงที่ร้องง่ายมากนะครับเพลง
อยู่เพื่อ
เหรอ
นี้ครับผม
เอาสมมติเมื่อกี้แบบยากๆแล้วแบบไม่ง่าย
พูดต่อเลยได้ไหม
ต่อเลยได้ไหม
อย่าเพิ่งปล่อยให้ตัวฉันไป
อย่าเพิ่งปล่อยให้ตัวฉัน ไป
เธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้
เธอก็รู้ถึงหัวใจ ฉัน ที่เธอหมดแล้วตอน
พี่เสียงดีนะพี่เป็นนักร้องปะ
ไม่ใช่
เอาเหรอ เหรอเย็นนี้ไปไหนหรือเปล่า
ไปดูพี่ครับ
เฮ้ยจริงเหรอ
มาดูพี่เลย
อ๋อนี่พี่ตั้งใจมาดูผมเลยเหรอ
งานเฟสเลยใช่ครับ
อ๋อเหรอเป็นคนที่นี่อยู่แล้วหรือว่าตั้งใจมาที่
ไม่เป็นคนกรุงเทพครับตั้งใจมาเที่ยวมาดูพี่แหละครับก็ติดตามทุก
เอาเหรอ อ๋อ
EP เลยเป็นเวลาร้านไหนพี่ลงผมก็จะตามพี่ไปทานครับ
อ๋อคือผมลงร้านไหนพี่ก็มาทาน
ครับผม ใช่ถูกต้อง
ก็คือมากินตามผม
ตามพี่เลย
แล้วทำไมวันนี้มาก่อนผมอ่ะ
ก็รู้ว่าพี่จะมาก็เลยผมรู้ว่ามาแน่นอนครับ
โอ้โหนี่ เป็นไงนะฮะรู้ว่าจะมาแล้วก็ตั้งใจจะมาดูคอนเสิร์ตด้วย
ครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ผมจะไปร้านที่จันทบุรีอ่ะผัดกะลาเลยอ่ะ
เป็นร้านอยู่ใน
อ๋อบัวขาว
มาใช่ครัวบัวขาว
ใช่ใช่ค่ะ
บัวขาว
ครับ
เพิ่งดูมา
บัวขาว
ใช่เพิ่งดูมาเลย
ไม่คิดจะหาเองอะไรเงี้ยเหรอ
ไม่แบบถ้าพี่ไปลองกับผมจะได้รู้ว่าได้ไม่ได้ก็ได้ตามไป
ออกไอเดียเองไม่มี อ๋อโอเค
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
เย็นนี้ผมเล่น2 ทุ่ม
เจอกันครับผม
2 ทุ่ม 40เจอกันนะพี่นะ
ขอลูกถ่ายหน่อย
ได้เลยจ้ะ
ว่าชื่อ อุ้ยหล่อมาก
ขอบคุณมากนะครับพี่ทานให้อร่อยนะครับเดี๋ยวเจอกันเย็นนี้
ครับผม
ขอบคุณครับ ไปแล้วเดี๋ยวรออาหารสวัสดีครับสวัสดีครับเฮ้ยมีเรียกด้วยมีเรียกมีเรียก บอกว่านี่ฮะแฟนคลับครับแฟนคลับที่เพิ่งตื่นนะเมื่อกี้คือนอนเรียงกันตรงนี้ นอนแล้วเราทักไม่ทักเราด้วยสวัสดีครับคุณพี่สวัสดีครับ
อ่ะเนาะ
มาร้องเพลงนะจ๊ะ
จ้ะ ร้องอยู่ไอเนี่ยงาน Amazing Beach
อ๋อเนี่ยหัวแหลมใช่ไหม
ตรงนี้ไปไหมไปไหม
ไป
ไปนะไปนะ
จ้า
สองทุ่ม 40ไปนะ
จ้า
โอเคงั้นเดี๋ยวเจอกันนะ
เดี๋ยวพวกแม่ไป
แม่ไปนะนอกจากร้านตีน้อยเนี่ยแม่มีร้านอื่นแนะนำอีกไหมที่นี่ ครัวลุงละต้องมาแล้วเพราะว่าทุกคนพูดถึงบ่อยมากเลยครัวลุงละ
บารมีหอยไปแล้วใช่ไหม
บารมีหอยไปแล้วมีอะไรอีก
ครัวป้าแมว
ครัวป้าแมวไปเรียบร้อยแล้วเช็คอินมาหมดแล้ว
กินมาหมดแล้ว
ครับ
ไปตลอดซีมา
งั้นผมไม่ต้องไปกินจังหวัดอื่นบ้างแล้วล่ะครับไปกินจังหวัดอื่นบ้างแล้วล่ะครับ ขอบคุณมากนะแม่นะเดี๋ยวเจอกันเย็นนี้แม่เฮ้ยสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
จุ่มเรียบสัว
อุ้ยจำได้ซื้อสตรอนานี่ซื้อสตรอนา
โอ้ยสโรคแม่
สตรอแม่นจังหวัดโดย
ไพลิน
ไพลิน ศรีสะเกษอ๋ออำเภอไพลิน
สวยอ่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับคุณแฟนไม่ถ่ายด้วยเหรอครับ
ผมน้องครับ
อ๋อน้องขอถ่ายด้วยสิครับ
นี่น้องครับน้อง
อ๋อนึกว่าแฟนพาแฟนมาเที่ยว
เอา
ภาษาเขมรวันละคำวันนี้จะเสนอคำว่า
จุมเรียบทัว
จุมเรียบซัวแปลว่า
สวัสดีครับ
จุมเรียบซัวแม่เอาบางคน
จุมเรียบเลียมุเตีย
จมเรียบเลีย
จุมเรียบเลีย
จุมเรียบเลีย
สวัสดีลาก่อน
อ๋อขอบคุณครับ
ยาวสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขับรถดีๆเด้อเย็นนี้ไปไหมเย็นนี้
ว่าจะไปอยู่ครับ
ว่าจะไปก็คือ
ใช่เท่ากับไปนั่นแหละ
โอเคโอเค
อยู่แถวๆนี้แหละครับ
โอเคถ้าไม่ได้อยู่แถวนี้ก็ไม่ไป
ก็มา
สองทุ่ม
ตั้งใจจะมาหาพี่
เอาเหรอ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเย็นนี้เจอกันนะ
ครับสวัสดี
ขอบคุณครับครับตอนแรกเขาก็ว่าจะไปหรือว่าจะไม่ไปนี่เราก็เลยบังคับให้เขาไปเดี๋ยวดูว่าจะเจอเขาหน้าเวทีหรือไม่เจอกันนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับเถ้าแก่ชื่ออะไรครับ ตีน้อยอันนี้คือร้านหนูใช่ไหมครับ นี่คือเถ้าแก่ของแท้นะครับ ตีน้อยริมทะเลคนนี้คือตีน้อยไม่ต้องเข้าไปในครัวแล้วไปหาพี่ตีน้อย ชื่อลูกเขาครับตีน้อยชอบกินอะไรลูกที่นี่อาหารที่นี่อร่อยไหม อร่อยแล้วมีอะไรไม่อร่อยไหม
ไม่มี
ไม่มีอร่อยทุกอย่างเนาะ อร่อยสุดๆเลยอะไรอร่อยสุดๆเลยที่ตีน้อยชอบกินอ่ะปกติสั่ง อ๋อข้าวผัดปกติสั่งเอานะครับสั่งเอาขอบคุณครับตีน้อยครับ ดูสีสันหน้าตาครับห่อด้วยใบตองเหลือง ที่อื่นอาจจะใช้ใบตองเขียวหรือใบตองแห้งแต่ตีน้อยใช้ใบตองเหลืองครับแต่ตีน้อยใช้ใบตองเหลืองครับ มุกใบตองเหลืองเป็นมุกที่มัดหัวเราะได้แห้งมากนะครับ เอาอย่างนี้เอาใบตองแห้งมาเลยดีกว่าจะหัวเราะกันอย่างนี้ โอ้โหอ่ะ กะเพราทะเลปลาหมึกปูหอยกะเพราที่ชอบที่สุดรองจากหมูกรอบนะคือกะเพราปลาหมึก บรรยากาศ ทะเล กะเพรากลมกล่อม กำลังดีแล้วกลิ่นไข่เจียวก็โชยมา เตะจมูกอดไม่ได้ที่จะต้องตักมาเมนูง่ายๆ ไม่ต้องพิสดารกะเพรา ไข่เจียว นี่คือเลิศที่สุดแล้วครับกะเพรา ไข่เจียว แค่นี้ก็อยู่แล้วนะอยู่แล้ว นี่ขนาดบางอย่างหมดไปด้วยนะแต่เราก็ยังรู้สึกว่าอร่อยแล้วไอ้ที่หมดไปอาจจะอร่อยมากก็ได้แต่ไม่เป็นไรเพื่อนๆคนไหนมาได้กินเมนูที่มันหมดไปก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยแล้วกันนะครับว่า เด็ดแค่ไหนแต่สำหรับผมก็อันนี้ก็สุดๆแล้ว
อันนี้อะไรครับพี่
ต้มยำลูกชิ้นปลากายถ้าจำไม่ผิดแต่ถ้าอยากเอาแบบเป๊ะๆกอไปดูครับ
ต้มยำค่ะ
ต้มยำทะเลเมนูนั่นแหละครับ โอ้โห พริกสะใจมากเลย เหมือนใช้แบบอะไรพริกขี้นกอ่ะ
ก็เหรอครับพี่
ไม่รู้เหมือนกัน มันแซ่บเบอร์นั้นอ่ะ ชอบมากเป็นเมนูที่ให้แต่ซดได้เรื่อยๆไม่อยากหยุดซด โอ้โห เดี๋ยวจะกลับมาอีกรอบปลาอันนี้เป็นน่าจะเป็น
ฉลาม
ฉลามผัดพริกน่าจะฉลามผัดพริก โอ้โหเผ็ดถึงว่าคุณแม่เมื่อกี้น้ำตาไหลอร่อยน้ำตาไหลเผ็ดสะใจจริงๆกุ้งผัดพริกเกลือก็จริงๆเป็นทะเลเลยทั้งกุ้งปลาหมึก
รวมเลยพี่
ปลาหมึกความอร่อยมันน่าจะอยู่ที่ไอ้กระเทียมเนี่ยนะ
ใช่ครับพี่
หอมกระเทียมมากพริกเกลือจริงๆนัวๆเค็มๆพริก ต้องมา สมคำล่ำลือครับ อันนี้น่าจะเป็นแบบหวานๆป่ะ
น่าจะใช่เปรี้ยวหวาน
แต่ชอบความแบบพริกแบบตำหยาบๆไม่แหลกอ่ะ มันเหมือนได้กินลูกโดดเข้าไป โอ้โหสะใจครับเพื่อนๆครับจริงๆเมนู ซีซาร์แบบนี้ ไม่แนะนำให้ทานก่อนขึ้นเวทีนะครับ แต่วันนี้ไม่ได้จริงๆยอมครับ หวานๆเมนูที่ต้องสั่งเลยนะ อันนี้นะครับจริงๆอร่อยทุกอันอร่อยทุกเมนูก็ ยังเหลืออีก หลายเมนูที่หมดผมไม่ได้กินนะครับเพื่อนๆคนไหนมาทันได้กินช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยว่าถ้าผมมาทันครั้งหน้าอะไรที่ผมควรกินอะไรที่ผมควรสั่งถ้าไม่หมดนะ แต่สำหรับผมนี่มันก็วิเศษแล้ว ในระยองเชื่อว่าผมไม่ต้องมาเล่นอีกเรื่อยๆเลยมีร้านไหนเด็ด ช่วยชี้ทางบอกหน่อยครับเพื่อนๆคอมเมนต์มาบอกหน่อยตามสั่งตี๋น้อยริมเล กินครับเพื่อนๆกินกัน กินข้าวกินข้าว
เต้นโด่ดิดง เต้นโด่ดิดง อลงโท
หลังจากที่เราอร่อยกับอาหารตี๋น้อยริมเลเรียบร้อยแล้วก็ถึงเวลาแล้วครับที่เราจะต้องไปเตรียมตัวขึ้นเวทีนะครับแต่ว่าไปขอบคุณพี่ๆร้านตี๋น้อยก่อนครับพี่ครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันนะครับขอบคุณครับเล่น สองทุ่มสี่สิบ ไปไหม เจอกันนะพี่สวัสดีครับสวัสดีครับต้องบอกว่าเดี๋ยววันนี้มาลุ้นดูว่าหน้าเวทีเราจะมีคนไปดูเยอะคับคั่งขนาดไหนเพราะตอนนี้เราก็ได้ระดมคนไปจำนวนหลายสิบคนแล้ว เมื่อก่อนก็ไม่ได้ใช้น้ำหอมนะครับ แต่ว่า พอพี่โจ๊กสอนมาวันนั้นน่ะเฮ้ย ที่ไปเล่นกันที่บุรีรัมย์อ่ะลืมไม่ได้เลย พอลืมแล้วต้องวิ่งมาใส่เลยบอก my friend หนูไปซีเรียสอะไรน้ำหอมพี่โจ๊กก็บอกว่าโอ้ my friend เราขึ้นไปบนเวที เหงื่อออกอย่างน้อยก็ให้คนดูเขามาใกล้ๆเราสดชื่นหอมบ้างไม่ใช่เป็นตัวเหม็นๆใกล้เขาฝังใจเลยทุกวันนี้ก็คือน้อยเลยวันไหนไม่ได้ใส่น้ำหอมนะสมมติเนี่ยเดินลงเวทีปุ๊บจะขึ้นไม่ได้ใส่น้ำหอมนะ ต้องวิ่งกลับมาโจ๊กสั่งไว้ต้องใส่น้ำหอมก่อนขึ้นเวทีไม่งั้นเราเป็นเด็กบ้านนอกไงเด็กบ้านนอกตัวมันเหม็นตัวมันเหม็นวิธีแก้มีวิธีเดียวใส่น้ำหอมก่อนขึ้นเวทีตอนนี้ผมจะต้องไปขึ้นเวทีแล้วครับเพื่อนๆครับ สไตล์การแต่งตัววันนี้ครับผมก็ brief ทางสไตลิสต์ว่า แต่งตัวอะไรก็ได้สไตล์สิงโตเลยก็ถามว่า จะให้ออกแบบชุดเป็นไงก็บอกง่ายๆสไตล์สิงโตเราก็ไม่มีอะไรก็ใส่หมวกพอ เขาก็จัดมาแล้วครับเนี่ยเสื้อสิงโตเข่าสิงโต เพื่อนๆคิดว่าสไตลิสต์เขาคิดเยอะไปหรือผมบีบไม่รู้เรื่องครับหมายถึงแต่งตัวง่ายๆสไตล์สิงโตแต่งเป็นสิงโต ใครประทับใจในชุดนี้ก็สามารถคอมเมนต์ให้กำลังใจสไตลิสต์ได้นะครับ วันนี้ต้องบอกว่าลมแรงมาก เราไม่รู้ว่าหมวกเราอ่ะจะหลุดหรือเปล่า ต้องไปรอลุ้นดูเนี่ยลมแรงมากเลย พร้อมหรือยังครับเพื่อนๆครับ พร้อมที่จะขึ้นเวทีไปฟังเพลงกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วตามมาครับเพื่อนๆครับตามมา โด่ดิดงดิโดดิดงแล้วมันเป็นบ่อตรงลงโถลงโตมาเด่นโด่ดิดงไม่เห็นหน้ามนละลังเถือกะมงอะเด้งโบเด้งมงหากเธอก็รักเธอก็รู้สึกดีๆเหมือนกันแต่เธอก็เขินอายอย่างนั้นที่จะต้องพูดมาแค่ร้องว่า
มันดีกว่าที่คิด มันดีต่อหัวใจ เพราะเธอเลยใช่ไหมหัวใจเลยปั่นป่วน
คิดถึงคนงามเมืองกาญจนบุรี คิดถึงคนดีหัวใจของพี่เรียกหาย้อนว่ามักผู้สาวบางกอกผมก็เลยต้องออกจากบุรีรัมย์
ตอนฉันไม่มีใครไม่รู้
อยู่ต่อเลยได้ไหมทุกคน เธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อยากได้ยินคำว่า เมฆฝนบนฟ้า คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธออยู่หัวใจไอห้องดังว่าโด่ดิดง เฮ้ย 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 ขอบคุณหลายๆครับผมแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าเด้อ สวัสดีครับ ขอบคุณครับได้เลย
สุดยอดเป็นยังไง เรา เล่นอีกกันมา
อะไรกันคะที่ขโมยเสื้อไปนะ
ใช่แล้ว ว่าแล้วเดี๋ยวพี่ขยับออก
ไม่ได้
กลับไปด้วยนะคะทุกท่านค่ะ
อ๋อปิ๊กบินเท่าไหร่เอาไปหมดเลย
ใช่ไหมคะ
ได้ทุกคนได้ทุกคนเอาปิ๊กบินเลย ขอบคุณมากเลย
ครับ
แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆผมเพื่อนๆผมเขาดูอยู่นะ นี่เขาดูอยู่ในช่องนะ เพื่อนผมนี่ พี่เมีย
พี่โจ๊กเหรอ
ครับ พี่โจ๊กไม่ค่อยดูหรอกครับพี่ สมมติ
ไม่ถ่ายแล้วพี่
เพื่อนๆผมได้มาได้ถ่ายได้พี่มานี่งอนเลยงอนเลยแหมมาถ่ายไม่ได้งอนเลยนี่
โอเคพร้อมครับ1 2 3 1 2 3
เพื่อนผมเขาดูอยู่ฝากแบบปิดรายการแบบ
วันนี้จะรายการนะผม
รายการอะไรครับพี่
โจ๊กโซคู
โจ๊กโซคูครับ
ขอบคุณที่ชมการโจ๊กโซคูนะครับวันนี้ก็ วันนี้รู้สึกยังไงครับที่ได้แบบมารายการโจ๊กโซคู ดีใจนะครับตึกโป๊ะได้ไหมตึกโป๊ะ สวัสดีครับตึกโป๊ะตึกโป๊ะ ตึกโป๊ะ สุดท้ายก็ต้องปิดรายการเองนะครับวันนี้ได้พี่มาเลยผมต้องการหาคนตึกโป๊ะปิดรายการให้ผมอยู่ วันนี้มารายการอะไรครับรายก
ตึกโป๊ะพี่
ารตึกโป๊ะนะครับ
ตึกโป๊ะ ขอบคุณที่ชมรายการครับผม
รายการอะไรครับ
ตึกโป๊ะครับผม
รายการตึกโป๊ะนะครับพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อปาล์มครับผม
พี่ปาล์มขอบคุณพี่ปาล์มมากนะครับวันนี้ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ชมกันมาจนถึงตอนนี้แล้วก็ยังไม่รู้ว่าเป็นรายการอะไรนะครับบางคนก็นึกว่ารายการจกโซกู
โอ้ไม่ใช่
บางคนนึกว่ารายการตึกโป๊ะเพราะฉะนั้นวันนี้ลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เทปหน้าครับตึกโป๊ะ
สวัสดีครับ ตึกโป๊ะ
Singto Numchok has left the building. Thank you.